จ้าเพื่อนๆพาเพื่อนๆมาตลาดค่ะ ตลาดสดค่ะ ตลาดสดวันพุธค่ะรถเต็มอยู่ค่ะเพื่อนๆรถหลายหลายค่ะเพื่อน รถมาตลาดสดค่ะเจอกับเขาวยามมื้อแลงค่ะวันพุธค่ะ ค่ะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันเด้อค่ะเด้อเพื่อนเที่ยวเบิ่งตลาดสดจ้ะ อึบอัว ปลาหางนกยูง โอ้ไก่น้อยมางามแท้ยาย โอ้ยไก่น้อยแม่ยาย ค่ะเบิ่งไก่ค่ะเพื่อนๆนะไก่น้อยงามงามค่ะ มีทุกสีค่ะเทิงเป็ดเทิงไก่ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็ดน้อยค่ะ เป็ดน้อยนี่ก็ไก่นี่ก็นะจ๊ะ ก็ไก่สีค่ะสวยๆค่ะ สวยมากค่ะ งามไหมคะเพื่อนๆสวยค่ะสวย สวยมากๆค่ะ ค่ะกล้วยกล้วยค่ะ เบิ่งค่ะเบิ่งกล้วยหอมค่ะ แม่นเดียวสี่สิบปีละห้าสิบบาทนะคะเนาะ จ้าสวยๆค่ะกล้วยค่ะ งามๆค่ะเพื่อนๆ ผักค่ะ ตลาดคลองถมค่ะตลาดคลองถมวันพุธจ้าเพื่อนๆมาค่ะมาเที่ยวกันค่ะเพื่อนๆมา ไปชมกันค่ะ
ซื้อยังไงดีนะ เสียง ว่าเสียงให้ยังดี ว่าได้หยังเลยอ่ะ
มาชมตลาดนัดกันค่ะเพื่อนๆ
เป็นไฟมันถึงลักษณะ สามโลร้อยกันเลยจ้าสามโลร้อยนะคะสามห้าสามโลร้อยชุดละสี่สิบบาทนะ
ชมตลาดนัดค่ะ เพื่อนๆมาค่ะมา ตลาดคลองถมค่ะคนหลายหลายค่ะ
สี่สิบบาท
ซื้อกับข้าวเนาะค่ะยามมื้อแลงกลับมาซื้อกับข้าวกินแลงเนาะค่ะเนาะจ้ะ ซื้อกับข้าวกันจ้าเพื่อนๆ
สามห้าสามโลร้อยกันเลยจ้า
ค่ะคนหลายหลายค่ะตลาดใหญ่
สามโลร้อยค่ะแม่ชุดละสี่สิบบาท
คนมาตลาดนัดเนาะค่ะเนาะหลายหลายพี่น้อง แต่ละคนก็หิวอ่อนตอนแอนเต้นเนาะค่ะเนาะซื้อกับข้าวยามมื้อแลงค่ะ
สามห้าสามโลร้อยเลยค่ะชุดละสี่สิบบาทกันเลยจ้า
ตลาดคลองถมค่ะวันพุธค่ะมีทุกวันพุธค่ะตลาดคลองถม ทุกวันพุธนะคะ โอ้หอมแดงค่ะสวยๆค่ะหอมแดงค่ะหอมแดงสวยๆค่ะเพื่อนๆนี่นะคะค่ะคนหลายหลายค่ะเพื่อนๆคนหลายค่ะคนมาเที่ยวซื้อกับข้าวเนาะค่ะเนาะจ้ะที่ตลาดคลองถมยามมื้อแลงค่ะมาซื้อกับข้าวค่ะมะม่วงค่ะมะม่วงค่ะมะม่วงสวยสวยมะม่วงสุกค่ะแล้วเบิ่งค่ะงามงามค่ะกิโลละสามสิบห้าบาทค่ะมะม่วงค่ะคนหลายหลายค่ะเพื่อนๆค่ะคนมาซื้อกับข้าวค่ะมันค่ะหิวอ่อนต้อนแน่นแต้นเนาะค่ะเนาะจ้ะซื้อกับข้าวแต่ละอย่างค่ะแต่ละคนก็จักซื้ออันใดแหน่เนาะค่ะอืมซื้อแต่แนวกินแนวอยู่เนาะค่ะเพื่อนๆบ่ได้หยังค่ะมาตลาดได้แต่กับข้าวเนาะค่ะเนาะซื้อกับข้าวค่ะคนหลายหลายค่ะเพื่อนๆคนเยอะมากค่ะมันค่ะบักม่วงเป็นตากินบ่ค่ะน่ากินบ่ค่ะมะม่วงเหลืองหุยๆค่ะอาค่ะเพื่อนๆมาเที่ยวตลาดกันจ้าได้หลายเจี๊ยบจ้าคนหลายหลายค่ะเพื่อนๆคนเยอะมากเลยค่ะเจอกับข้าวกัน
มาซื้อไปเจ้าของก็กินบ่เบิด
เบิ่งดักแด้จะสวยสวยค่ะดักแด้
โอ้ยอยากกินเอาไหมค่ะ
ดักแด้ค่ะหอยนี่ค่ะมึงมีทุกอย่างค่ะเพื่อนๆมึงโอ้ยกับข้าวอีสานค่ะเบิ่งหมากไข่ผำก็มีค่ะไอ้เผิ้งก็มีมิ่มก็มีค่ะเบิ่งหัวหอยเนาะค่ะเขียดตะนา
หอยหยัง
เออหอยอิหยังก็บ่รู้นี่มันหอยจูบบ่ค่ะเนี่ยโอ้หอยจูบหัวขาวจนพูนเนาะเป็นตาแซ่บอยู่เนาะ
อืม
ค่ะหอยหอยจูบหัวขาวจนพูนเป็นแซ่บค่ะเบิ่งเบิ่งหอยจูบค่ะเบิ่งหอยโอ้ยค่ะหอยเชอรี่หอยจูบแมงจีซ้อนค่ะมีซุอย่างค่ะนี่อาหารบ้านๆเนาะค่ะเนาะอาหารอีสานค่ะแซ่บๆค่ะนี่มีแต่แนวแซ่บๆค่ะเขียดตะนาค่ะเขียดตะนาก็มีบัวแดงน้อยก็ป่นโอ้ยไข่มดแดง ไข่มดแดงเขียดอีโมหอย ค่ะไข่ไข่ปลาอหย่างเนาะค่ะนี่ นี่ไข่ปลาอหย่างเนาะค่ะนี่
ไปปลาตะเพียนจ้า
โอ้ ปลาตะเพียนบักค่ะผู้ไข่งามงามค่ะ ปลาซิว ปลาซิวกับหมกแซ่บเด้อค่ะ โอ้ยเขียดอีโมมาหลายแต่ปีนี้ เขียดอีโมค่ะเบิ่งหอยโอ้ยหอย ค่ะเบิ่งค่ะเพื่อนเพื่อนคนหลายหลายค่ะเพื่อนเพื่อนเนาะ คนเยอะมากค่ะมาตลาดคลองถมเนาะค่ะเนาะจ้ะ มีทุกอย่างค่ะเบิ่ง อาหารอีสานเนาะค่ะอาหารอีสานมีหอยมีปลาซิวค่ะมีเขียดอีโมค่ะมีไข่ปลาค่ะผักหวานหนังงัวค่ะ นี่ค่ะผักบัวแดงเนาะค่ะเนาะจ้ะ นี่ไข่มดแดงค่ะเขียดจะหน้าค่ะหอยค่ะดักแด้ค่ะมีทุกอย่างค่ะ นี่ค่ะผู้ขายค่ะ สวยค่ะ เออเขียดตะหน้าเขียดอีโมมีเบิดพี่น้องเลย ค่ะ นี่ก็เกลือเทศพริกเนาะค่ะเนาะจ้าเพื่อนๆค่ะ สวยมากค่ะ
ไม่
<laughs> ผู้ใดเนี่ยฮะได้หยังได้หยัง ได้อะไรคะ
ได้พักไปแกงหน่อไม้
เออมาผู้เดียวเตี้ย
เดี๋ยว
เส โอ้ยบ่เห็นแม่ยายจันด้วย ไอ้ไหนเนาะอีหลาเด้อีหลาเด้ว้ายเสียงบอกแว่ๆอยู่นั่นฮะมึงเสร็จละ เสร็จละคนเสร็จละคนน่ะจ้าเอ๋อันดาเอ้ยจ้าเอ๋จ้าเอ๋เห็นแล้วจ้า อันดาอันดา อะไรอะไรนะ เออเขียดจะโม่ เขียดจะโม่อยากได้ไหม อยากได้เขียดอยากได้เขียดไหม เขียดอีโม่ น้องอันดา ค่ะเพื่อนเพื่อนหลายหลายค่ะ คนหลายหลายค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ยายปากสิขอลาส่ำนี้เด้อค่ะเด้อเพื่อนเพื่อน จ้าคลิปหน้าก็มาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะจ้าเพื่อนเพื่อนคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะจ้าคลิปหน้าก็มาพ้อกันใหม่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ